เอาอย่างนั้นแหละ เพราะว่าจิตมันจำเก่ง ถ้ามันอันตรายนะจ๊ะ ถ้าถ้ามันมันโอ้ยแม่จะเล่าให้หนูฟังเลยนะ ตัวอย่างแม่นี่แหละจ้ะ อืม ก็ก็รถมันถอยมาชนแม่ใช่ไหมรถเขาถอยหลังมาชนแม่เขาเขาไม่เห็นว่าแม่อยู่ข้างหลังนะจ๊ะ มันด้วยว่ากรรมของแม่นะเขาถอยหลังมา แล้วแล้วก็แม่ก็เออนั่นแหละ แต่ว่าแม่ก็ไม่ตายแม่ก็รอดตายทุกวันนี้แหละค่ะจ้ะว่าว่ามีมีมีแรงผลักรถไม่ให้ข้ามร่างกายแม่ แต่แม่น่ะ รู้แล้วว่าแม่หนีไม่ทัน แม่ก็ตะแคงข้างให้มันเหยียบซะเพราะแม่ออกไม่ทันแล้วแม่ดูแล้วว่าแม่ออกไม่ทัน แล้วแม่จะหลบเข้าตรงตรงกลางท้องรถก็ก็เห็นเพลารถอะเพลารถมันเตี้ย ถ้ากูหลบเข้าไปตรงนั้นอันนั้นก็ขูดกูอยู่ดีงั้นก็เอาก็หันหลังให้พอหันหลังให้ก็บอกเอาเสียดายภาวนายังไม่ถึงที่ไหนที่ยังไม่ได้ถึงที่สุดเลยยังไม่เข้ายังเข้าไม่ถึงพระธรรมคำสอนเสียดายยังปฏิบัติธรรมไปยังไม่ถึงไหนเลย เสียดายบ่นแค่นี้แหละค่ะรถเขาขึ้นมาปุ๊บรถน่ะนิ่มนิ่มล้อรถก็นิ่มตัวแม่ก็นิ่มนิ่มทั้งสองต่างรถล้อก็รถก็นิ่มตัวแม่ก็นิ่มแล้วสักเดี๋ยวรถมันไม่ข้าม นะแต่ว่าแม่ไปยืนดูตัวเองได้ป่ะนี่ นั่นแหละค่ะ ไปยืนดูตัวเอง ไปยืนดูตัวเองเห็นตัวเองเห็นทุกอย่างเลยค่ะเห็นรถเห็นรถมันจะข้ามมันข้ามไม่ได้เห็นรถมันเดินหน้าไม่ไม่ไม่ข้ามตัวแม่มันก็เห็นหมดเลยค่ะนะพอมันเห็นรถเดินหนีแล้วรถไม่ไม่ข้ามมันแล้วมันวิ่งเข้าล่างมันเลยอ่ะ นี่นี่นี่เข้าใจไหมแล้วอะไรเกิดขึ้นแม่ไปยกตัวอย่างนี้เพราะอะไรจะจะบอกว่าทุกวันนี้จิต มันเห็นหลังรถไม่ได้เลย ก็เลยไปเอาตัวอย่างขอยกตัวอย่างกูไม่ยกคนอื่นกูยกตัวกูนี่แหละให้ลูกหลานเข็ดจะได้ไม่ต้องไปทำอีก ข้อสอบอันนี้กูเอากูนี่แหละบอกลูกหลาน มันมันมันบอกยากนัก เอามันให้อยู่ รู้ไหมมันจะไม่เดินไปหลังรถเลยจนทุกวันนี้ถ้าหลังรถเนี่ยมันจะเลี่ยงเลยค่ะมันจะไปหลังรถง่ายๆเลยค่ะ จ้า เพราะมันมันรู้ว่าหลังรถนี่ถอยมันเหยียบมันอ่ะ ฟังออกไหมอันเนี้ย ฮะ
ฟังออกค่ะฟังออกค่ะ
นั่นแหละเพราะนั้นอบรมมัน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 กลัวมันจะเข็ด บอกมัน มันจะอันไหนที่มันเคยเจ็บหนักๆมันจะโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยค่ะมันจะจำเลยค่ะ เพราะมันเป็นมันมันมันไม่ใช่จำแบบแบบสัญญาความจำไหมมันฝังเข้าไปที่จิตไหมลูกแต่สัญญาความจำมันยังมีลืมได้เด้ แต่มันไม่มีลืมเพราะมันเป็นธาตุรู้ เห็นละเห็นท้ายรถไม่ได้เลยขนาดกี่กี่ปีแล้วล่ะ ตั้งพศสี่สองอ่ะ แล้ววันนี้พศหกแปดอ่ะคิดดูมันไม่ลืมเห็นท้ายรถไม่ได้เลยค่ะ จะบอกให้ แต่เลยยกตัวอย่างให้ฟังพอเข้าใจไหมไม่เข้าใจไหนจะอธิบายอีก
เข้าใจค่ะอาจารย์แม่
เออสู้กับมันไป เพราะเราต้องสงสารเขาที่เขาไม่มีเวลามามาปฏิบัติเอ่อเอาเอาเอาขั้นเอาขั้นปฏิบัติอะเอาขั้นจบอะเอาขั้นออกจากโลกน่ะแต่เราน่ะมาไม่ใช่เหรอมันต้องต้องเมตตา หนึ่งที่แม่เขาขอย้ำอย่างเก่าละถ้าเผื่อเราเป็นต้นเหตุ ให้เขาเป็นต้องต้องพูดต้องล่วงเกินอ่ะ ก็ก็ยังไงอ่ะก็เขาก็ เท่ากับเราอ่ะ อืมเสียรู้อ่ะที่บอกอ่ะเสียรู้กิเลสอ่ะทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะ ทั้งทั้งฝ่ายลูกฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งฝ่ายญาติทำให้เขามาล่วงเกินเพราะเราเราปฏิบัติธรรมนี้เราเป็นคนของพระพุทธเจ้าแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องล่วงเกินเราไม่ได้เพราะเราแค่ปฏิบัติแค่นี้ล่วงเกินไม่ได้เหรอเอาก็เราเป็นลูกพุทธเจ้าทำไมล่ะเราถือศีลแปดทำไมล่ะ เออเราเป็นลูกพุทธเจ้าเราเด้อล่ะใครล่วงเกินมันก็บาปเราดิล่ะแต่ไม่ล่วงเกินขั้นไหนขั้นไหนก็บาปตามสถานะดิล่ะ เข้าใจไหมเหมือนสารโทษนะเหมือนพระพระพระประมุขของแผ่นดินท่านเป็นพระมหากษัตริย์เงี้ย แล้วลูกเต้าท่านน่ะลูกท่านน่ะ ราชโอรสราชบุตร อะไรราชบุตรราชอะไรเรียกไม่ถูกแล้วบัดนี้ <laughs> ราชราชบุตรราชราชผู้หญิงเรียกอะไรวะ <laughs> เออนั่นแหละ บุตรนั่นแหละเอาบุตรข้าขึ้นเป็นลูกท่านอ่ะอย่างเงี้ยจ้ะเอาแล้วเป็นไงบัดนี้ถือถือว่า อ่าใครไปแตะใครไปล่วงเกิน มันมันก็มีโทษถ้าถ้าโทษนะถ้าโทษก็มีโทษได้เลยนะแต่ถ้าว่าโทษทางจิตทางบาปนะเพราะว่าท่านเป็นผู้สูงอย่างนี้ค่ะท่านเป็นผู้มีบุญญาธิการ เนี่ยเอาอุปมาไว้ ง่ายๆเฉยๆดินี่จ้ะเพราะนั้นเหมือนกันพอเราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราเหมือนกันพอใครเขามาล่วงเกินเราเขาไม่รู้ว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยมันมันเป็นยังไงพระเจ้ารับเราไว้แล้วเนี่ยอืมเขาจะเป็นบาปนี่เขาไม่รู้ เพราะนั้นเราอย่าเป็นต้นเหตุให้เขามาล่วงเกิน เราเราถือศีลแปดเมื่อไหร่เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าทันที นี่แหละความหมายคำว่าใครกล้ารักษาศีลแปดมั่งล่ะ ถ้ากล้ารักษาศีลแปดก็แสดงว่ากล้าเป็น ถือว่าท่านรับอ่ะรับไว้อ่ะ ศีลแปดอ่ะรับเลยรับเป็นลูกแล้วจ้า แล้วทีนี้เราเป็นต้นเหตุให้เขามาล่วงเกินอย่างเงี้ยก็เขาก็เลยเป็นกรรมสะสมกรรมวันละเล็กละน้อย จ้า เราทำอะไรให้เขาเรายังต้องว่าเออที่ทำให้เนี่ยอโหสิกรรมนะไม่เอาบาปเอาบุญเอาคุณเอาโทษนะไม่เอาเป็นเอาตายไม่เอาร้ายเอาดีนะอโหสิกรรมทำให้ตอบแทนน้ำใจ ว่าน้ำใจดูแลอุปถัมภ์อุปัฏฐากก็เลยตอบแทนไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมนะพูดน่ะขนาดทำให้เขายังต้องพูดเลยค่ะ เราเราระวังให้เขาขนาดนั้นเลยนะตัวเขาไม่ระวังเองก็ทำไงได้เราเราก็อบรมเขาไปแนะนำเขาไปเขาไม่ทำก็ไม่ต้องไปโทษเขาเพราะเขาไม่ได้มาเต็มๆแต่เราน่ะมาเต็มๆไม่ใช่เหรอ นะเรามาเต็มๆเรามาเพื่อแดนพ้นทุกข์เรามาเพื่อหันหลังออกจาก จากโลกสมมุติเพราะจิตใจทุกวันนี้จิตใจมันเป็นสมมุติล้วนๆอยู่แล้ว จิตใจมนุษย์ทั้งโลกเป็นสมมุติล้วนๆอยู่แล้ว แต่หันหลังปั๊บอยากจะตามรอยบาทพระศาสดาอยากจะจบไม่อยากจะไม่เกิดนี่แสดงว่าอยากอยากออกจากสมมุติดิบัดนี้ อยากอยากหนีสมมุติดิ ถึงเมื่อถึงเมื่ออยากหนีต้องทำทุกหยด ทุกหยด ทุกกรณี ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติและทรงตรัสไว้ในโลกอะไรมั่ง ไม่ใช่เหรอ ทำทุกหยดเลยค่ะ ทำทุกกรณีเลยค่ะ ไม่ให้ผ่าน โอเคยังเนี่ยทีเนี้ยเรื่องเนี้ยเรื่องว่าอยากทำไงนะเราถึงจะมีสติรู้เท่าทัน เรื่องที่ว่าไม่อยากให้เกิดไม่อยากพูดนะก็เสียท่าแล้วเสียท่าอีกไม่อยากพูดดุดุดาดาให้ลูกหลานเป็นบาปเป็นกรรมมันทำไมถึงจะมีรู้เท่าทันทำไมสติเราถึงจะแก่กล้า ก็แม่ก็ตอบไปแล้วนะ ตอบไปแล้วแม่ตอบว่าไงรู้เรื่อง
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่
เออแล้วแล้วแล้วแม่ตอบว่าไงเอา ถามเดี๋ยวนี้เลยมัน
แต่ว่าให้เราสอนจิตว่าออกมาจากออกมาเราออกมาจากธรรมชาติแล้วจะไม่ทำเหมือนธรรมชาติอีกคือไม่เหมือนสิ่งที่จะเป็นสมมุติอ่ะ จะไม่ทำ เป็นลูกพุทธเจ้าแล้วอ่ะ
นั่นแสดงว่าได้แล้วเห็นยังอ่ะ อืมแม่เอามันเดี๋ยวนี้เลย จ้า ใช่ค่ะตั้งสติเลยเดินปัญญาเลยอบรมมันเลยจ้าจัดการมันเลยถูกแล้วค่ะให้เหตุผลมันเลยจ้า ทีนี้มันจะแล้วเรื่องมันมันจะเข็ดแม่ก็อธิบายไปแล้วมันเข็ดเป็น จ้า สอนให้มันเข้าใจแล้วมันก็จะเข็ดแล้วเข็ดเกินมันเกิดถ้าถ้าลองมันได้เข็ดแล้วมันไม่ทำนะ จิตอ่ะคือถึงว่าถ้ามันเป็นธรรมแล้วเป็นธรรมทั้งแท่งนะจิตดวงเนี้ย จ้าแต่ถ้ามันเป็นธรรมเหมือนกันแต่ธรรมโลกียธรรม จ้า มันก็เป็นธรรมเหมือนกันแต่โลกียธรรม ไม่ใช่ธรรม โลกุตตรธรรมไม่ใช่ธรรมบริสุทธิ์ไม่ใช่ธรรมพ้นทุกข์ไม่ใช่ธรรมเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ แล้วก็ยังมา เดี๋ยวก็ยังเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่ไม่ไม่จบแต่ธรรมพระเจ้านี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ อืม เออเดี๋ยวเกิดแล้วเกิดแล้วดับ ธรรมของพุทธองค์นี้เป็นธรรมที่เกิด เกิดแล้ว เออเกิดเลยไม่มีการว่าถอยมีแต่เกิด มีแต่เกิดไปเรื่อยๆมีแต่เกิดกว้างขึ้นกว้างขึ้นน่ะธรรมะพุทธเจ้ามีแต่รู้จริงเป็นเรื่องจริงอ่ะของพุทธเจ้าเลยทำจริงทำจริงทำแจ้งทำทำ ทำบริสุทธิ์ทำทำจัดการกับกับธรรมชาติน่ะ ธรรมของพระองค์นี้ทำจัดการกับธรรมชาติ จ้ะทำจัดการ ทำสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ทำจัดการของไม่เที่ยง ทำจัดการอนิจจังทุกขังอนัตตาทำจัดการสติปัญญาที่มีอวิชชา ธรรมของพระองค์เป็นธรรมแบบนั้น จ้า ธรรมธรรมของพระองค์นี้ทำแท้ทำเที่ยงทำบริสุทธิ์ทำ เกิดแล้วเกิดแล้วไม่มีอะไรมาแก้ได้จ้ะแล้วถ้าเผื่อใจได้ตกลงแล้ววางแล้วใจได้เข้าใจแล้วจบเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันไปเก็บไว้ที่คลัง ก็คือคือจิตดวงนี้แหละค่ะ พอจิตดวงนี้ถ้าถึงจิตดวงนี้ไม่ต้องให้มันจำเลยมัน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 ไม่ไอ้สัญญาความจำไม่ชิดซ้ายไปเลย จ้ะถ้าถึงมันแล้วถึงมันแล้วมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนี่แหละที่ว่าต้องทำให้ถึงจิต จ้ะอย่าทำอยู่แค่สัญญาความจำ แต่สัญญาความจำก็จำมาทำไม่ใช่ไม่อาศัยก็จำมาทำอยู่ดีจำคำสอน ต้องจำมาอยู่ดีอ่ะ จำมาก็ฟังมาอ่านมาแล้วก็มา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 อบรมอีกทีหนึ่งมาอบรมใจอีกทีหนึ่งก็ก็คือพระคือพระธรรมแหละ อืมถึงได้ว่าก็คือสติกับปัญญานั่นแหละมัน จ้าก็ฟังมาจำมาก็ฟังมาจำมาก่อน แล้วเอามาเจรจาเอามาชี้แจงแสดงเหตุ จ้าพอมันเข้าใจก็จบสิบัดนี้อ่าพอเข้าใจก็ไหลมาหาจิตทีนี้ก็จิตก็พอพอได้พอได้จริงแล้วพอได้พอได้เป็นธรรมจริงแล้วโอ้โห เดี๋ยววิเศษกว่าจิตไปไม่มีละบัดนี้ เอ้ยบอกก่อนนะ วิเศษไปกว่าจิตก็ไม่มีนะ จิตบนดวงมนุษย์จิตธรรมดาสามัญจิตชาวบ้านชาวโต๊ะชาวตถีตสายายมียายมาเนี่ยแหละแต่ถ้ามันได้เปลี่ยนจิตแล้วโอ้โห มันเป็นจิตพระจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ จิตแบบนี้ไปแตะต้องกรรมอีกแล้วบัดนี้นะ เพราะนั้นเราผู้ปฏิบัติไม่จำเป็นเราไม่ดูท่านไม่ออกเราอย่าไปล่วงเกิน เราฟังเราก็เอาพินิจฉัยเอา จ้า อย่างนี้นะ มันมันมันวิเศษไหมล่ะบัดนี้จิตอ่ะ พอจิตดวงนี้แหละจะจะจะหลุดจะไม่หลุดจิตดวงนี้ละจ้ะ นะมันวิเศษขนาดนั้นละจ้ะ อ่าเสร็จแล้วมันก็ มันก็ร้ายสุดๆจนแล้วจนใจ ไม่รู้เท่าทันอ่ะอืมจ้ะเอ่อเอ่อมนุษย์ไม่รู้เท่าทันจิตตัวเองเลยค่ะมนุษย์ทั้งโลกไม่รู้เท่าทันจิตตัวเองและว่าจิตตัวเองเนี่ยเป็นจิตที่มาจากธรรมชาติที่จะพาให้พวกเราเนี่ย ไม่ไม่หลุดโลกเลยจะหมุนเวียนอยู่ในโลกใบนี้ต่อไปเพราะว่าเพราะจิตมันมันไม่รู้ความหมาย ของพระธรรมคำสอนน่ะจ้ะมันรู้แต่มันรู้แต่ความมันรู้แต่ความเอ่อ ที่มันหมุนเวียนอยู่มันรู้แต่จิตอืมมันรู้แต่ แต่สุขสมมุติทุกข์สมมุติน่ะมันรู้แต่เรื่องเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปอ่ะมันรู้แต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันรู้แต่สิ่งที่เกิดดับเกิดดับ นี่นะวันนี้ท่านรู้ของของพระเจ้านี่เกิดแล้วสว่างจ้าเกิดแล้วยังยังสว่างไสวไปทั่วโลกเกิดแล้วไม่มีอะไรเทียบเลยอ่ะเกิดแล้วก็ ครอบโลกอ่ะเกิดแล้วมีแต่แข็งแรงแบบว่าไง บริสุทธิ์อ่ะ รู้เท่าทันพวก จิตทั้งหลายทั้งปวงอ่ะจิตมนุษย์ทั้งโลกอ่ะ แล้วรู้รู้รู้จิตตัวเองนี่แหละแต่รู้จิตมนุษย์ทั้งโลกเอง รู้จิตตัวเองแล้วจะรู้จิตมนุษย์ทั้งโลกเอง เพราะอะไรเพราะจิตมนุษย์ทั้งโลกก็มาจากแบบเดียวกับมึงโว้ยนี่นะ จ้า ฟังออกไหมตรงเนี้ย
ฟังออก
จ้า ถูกไหมล่ะเพราะจิตมนุษย์ทั้งโลกแต่เรารู้จิตเราก่อนเรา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 พาจิตเราไปถึงตรงนี้ได้แล้วเพราะนั้นทำไมเราจะไม่รู้จิตคนอื่นได้ล่ะ แต่ อืมอย่างนี้นะเพราะว่ามึงก็เป็นจิตแบบเดียวกันเพราะมนุษย์ทั้งโลกมีจิตแบบเดียวกันถูกสร้างมาจากที่เดียวกันนะ เอ้ยธรรมชาติมันหล่อมา มันบริษัทก็บอกว่าบริษัท สร้างจิต นะก็คือธรรมชาติเป็นเจ้าของบริษัทผลิตจิต ให้เวียนว่ายตายเกิดในโลกใบนี้ เวลามันผลิตออกมาแล้วทีนี้เป็นไงอ่ะก็เป็นยี่ห้อนี้แหละ ยี่ห้อมนุษย์นี่แหละเข้าร่างเมื่อไหร่ก็เรียกว่ามนุษย์เข้าร่างเมื่อไหร่ก็ว่าว่าคนที่แท้มึงเข้าละมึงเข้าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ จ้าแล้วที่แท้ถ้ามึงเข้ามาอยู่นะธาตุนี้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้วก็เฉามันก็ได้หมดเวลามันก็ทรุดก็โทรมแล้วมันก็แก่ท่านถึงว่าเกิดแก่เจ็บตายสั่งมามึงอย่าเหี่ยวอย่าเฉาอย่าอย่าโรยอย่าลาอย่าดับอย่าอย่าคืนสภาพนะโว้ยไม่ได้นี่เห็นไหม เพราะท่านท่านรู้ว่า จิตมันเข้ามาอยู่แค่นี้เขาสร้างให้มาอยู่แค่นี้แต่พระองค์ถึงได้พาว่าอ๋อไม่ได้เว้ย ที่แท้ถ้าจิตไม่เอา จิตก็ เลิกเป็นลูกธรรมชาติทันทีไม่เอาตรงนี้ก็เลิกแล้วไม่เอาตรงนี้ก็เลิกแล้วคือคือไม่เอาไม่เอาตรงนี้ปั๊บก็ยกระดับจิตไม่เอาตรงนี้ปั๊บก็ยกระดับจิตไม่เอาปั๊บก็ยกยกระดับจิตถามว่าเนรคุณกับกับกับผู้สร้างมึงมาเหรอเนรคุณกับบริษัทเหรอ เนรคุณกับ ผู้สร้างจิตเหรอ เนรคุณอะไรนะเพราะว่านี่แหละให้คุณล่ะนี่อย่างนี้นะเป็นตัวอย่างพาคนหลุดหลุดโลกอ่ะเป็นตัวอย่างพาคนพ้นทุกข์อ่ะเป็นคนตัวอย่างพาคนพ้นจาก อะไรอ่ะ โลกใบนี้ มันโศกเศร้าไหมล่ะมันทรมานไหมล่ะมันทรหดไหมล่ะมันยิงยังพันแทงใช่ไหมล่ะมันฆ่าแกงกันใช่ไหมล่ะมันเอารัดเปรียบกันใช่ไหมล่ะมันมันโกรธมันโลภมันหลงมันทิฏฐิมันนะอัตตนใช่ไหมล่ะมันหลงโลภหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสมบัติใช่ไหมล่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดดับเกิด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 ตายตายเกิดเกิดตายตายเกิดใหม่ก็เหมือนเก่าเออแล้วมันอิ่มเป็นไหมล่ะเออรสแห่งกามรสแห่งรสรสแห่งสัมผัสน่ะมันอิ่มเป็นไหมมันเคยอิ่มไหมเออนี่นะกินก็อิ่มจริงไหม ร่างกายมึงอ่ะมันทรงตัวไหม ไว้ มันมาต้มมันต้ม บริษัทสร้างมันสร้างจิตดวงนี้มา มันก็สร้างได้แค่นั้นอะ ทำไงได้อะเออ มันพระพุทธองค์มาทรงค้นพบว่าพาพาไอ้ ยี่ห้อนี้หนีได้นี่ว่าสงสารไหมท่านสงสารไหมเพราะตัวท่านเองก็เป็นมาก่อนไหม ท่านก็อยากจะหาทางออกว่าเฮ้ย ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีไหม แน่ มันออกหา หกปีอ่ะ เจอ หาด้วยพระองค์เองอ่ะ ไม่เจอได้ไงก็ท่านสร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป ตรัสรู้ด้วยตรัสรู้ด้วยพระองค์พระองค์เองแต่พวกเราเนี่ย จากต้องมาตรัสต้องมารู้ตามท่านตามพ่อแม่อาจารย์ที่ที่ที่สืบไว้จากองค์ท่าน แต่พระองค์ตรัสรู้เองอันนี้ก็รู้กันเพราะฉะนั้นพระองค์ถึงเป็นผู้วิเศษสุดๆในโลกใบนี้ จ้ะแต่มนุษย์ทั้งโลกทำตามได้หมด แต่มนุษย์ ก็อย่างว่าแหละจ้ะทำไงได้ อืมก็มัน ไม่อะไรเรียกอะไรอ่ะ ก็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 ยังไม่ยังไม่ได้อืมยังไงเดียก็ก็คือคือสร้างบารมีการ ดวงจิตไม่เท่ากันน่ะก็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 ไม่เจอบริษัทที่ที่จะแก้ไขไอ้ทุกๆออกให้แก้งได้เนี่ยไม่เจอไม่เจอผู้ไม่เจอในช่างอ่ะไม่เจอในช่างแล้วกันนะไม่เจอในช่างสามารถแก้ไขไอ้เนี่ยบริษัทจิตดวงเนี้ยให้เสวยสุขล้วนๆได้เนี่ยเขาแก้ได้อ่ะเฮ้ยบอกซะด้วย เนี่ยพระศาสดาของโลกอ่ะแก้ไข บริษัทที่มันสร้างจิตดวงนี้มาสร้างมนุษย์มาเนี่ยให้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 สุขล้วนๆน่ะแต่มึงสร้างมาน่ะทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งทั้งทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้ง ทรหดอดทนทั้งฆ่าทั้งแกงทั้งยิงทั้งฟันทั้ง อ่าอ่ายิงทั้งฟันแทงทั้งทั้ง ไม่รู้ละ ทุกอย่างที่ที่พวกมึงทำได้อ่ะบริษัทเนี้ย อืมเพราะอะไรอ่ะเพื่อความอยู่รอดอ่ะ นะเป็นมันเขาสร้างมาอย่างนั้นนะ ไม่ พูดไปพูดมาเป็น อุปมาอุปไมยขนาดนี้แล้ววะ ว่าไงลูกหลานฟังออกไหมเนี่ย
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่